เอาเอา เดี๋ยวนะนะ
ตำปูปลาร้าพี่น้องเอ้ย
ลองชิมไก่
ปีกไก่ ข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยแซ่บๆด้วยมื้อนี้ แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจพี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ วันนี้พี่อ้วนได้อัน ได้ไก่พี่น้องเอ้ย ได้ไก่ ทอดไก่แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย อีกก็ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำ ตำปูปลาร้าพี่น้องแซ่บๆเลยพี่น้อง ข้าวปุ้น โอ้ย แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย มีอัน กะหล่ำพี่น้อง ผักบุ้ง ยอดงามๆเลยพี่น้องเอ้ยผักบุ้งโอ้ยกินกับตำหุ่งนี่สุดๆเลยพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งแดงนี่พี่น้อง มามามาแซ่บน้ำกันพี่น้อง ลมแรงลมแรงมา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 พี่น้องมา ส่วนเลยพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเอ้ยของแซ่บคนอีสานเฮา
ขนมเส้นขนมเส้น
ตำบักหุ่งเอาคุณยายคุณยายจับเลย เออ อืม พี่น้องเอ้ย อาหารอีสาน ข้าวปุ้น อืม อืมไก่พี่น้อง ทอดกลางไก่พี่น้อง อืม
อืมนะ
แซ่บ อืมแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ปีกกลางไก่ อืม มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินตำบักหุ่งเล่น กับพี่อ้วน โอ้ผักบุ้งงามครับพี่น้อง อืม อืม เอาเอาคุณยายเอา อืม ข้าวปุ้นพี่น้อง อืม หมาพี่น้องหมาเห่ารถพี่น้องเลย อืม ปลาปีกไก่ แซ่บๆเลยพี่น้องเลย โอ้ย เอาลองเบิ้ง อืม แซ่บขนาดพี่น้องเลย อืม
ใจดับมึง อืมหาเลยเด้อนี่
อืมผักมาพี่น้อง จากกระตำหุง จวดจวด
เสือ เฮ้ย
อืม เดี๋ยวข้าวปุ้นเลยพี่น้อง อืม
ทำสุก
ปาด
น้ำเสียแสบแล้ว
ของคู่กันพี่น้องเลย โอ้
อืม
คุณยายเอาไก่เอาคุณยายเอา
อืมตายนะ
ยายกินไก่นะ อืมกรอบ นุ่ม อืม โอ้ สดน้ำพี่น้อง งานตำหุง หมากวนพี่น้อง โอ้แซ่บบอกคุณยาย
แสบอยู่
เออ อืม อืม เขาก็ดีพี่น้องเอ้ย กับตำหุง อืม ปูพี่น้อง แซ่บ ใส่ข้าวปุ้นมึงพี่น้อง อืม อืม เยี่ยม กินกระหล่ำเนี่ยยายเอ้ยเอา ลองดู นึกว่าผักนี่เอา เชื่อผัก แซ่บๆพี่น้อง อือคักขนาด อืม อืม เอาเอาส่วนเขาได้หมด คุณยายแซ่บ ขนมเส้น อืม คุณยายแซ่บขนมเส้นกัน ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บขนาดพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮา อืม อืม แซ่บนัว เอาหน่อยหนึ่งคุณยาย มาคือวันเองอันนี้ มาอืมอืมแต่เอาเลยส่วนรถอันหมด อืมของแซ่บ อืม อืม เอา ไก่เจ้า อืม ตาหมดตาหมด อืม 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 เหลือสุดท้ายเลยพี่น้องเลย คุณยายแซ่บผัก <laughs> อืม อืมนะ หลวนจัดการเอง อืม เม็ดผักกะตียังแซ่บพี่น้องเลย โอ้ อืม คุณยายแซ่บข้าวปุ้น แล้วไก่พี่น้องเลย อันอันบักตำหุงแซ่บๆเลยมื้อนี้พี่น้องเลย ลาละครับอันกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับลาละครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเลย ลำลำเลยกันทุกคนทุกภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ ลาละครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ